อัปเดตผลิตภัณฑ์เข้าใหม่ที่โชว์รูมหลายรุ่นเลยนะครับ สามารถเข้ามาที่โชว์รูมได้นะครับ มาดูสินค้าจริง มาดู test เตียงนอนที่นอนได้เลยนะครับ มีหลายรุ่นครับ วัสดุที่ใช้หุ้มก็จะมีหลายค่ายหลายแบรนด์ครับนี่ฮะอาทิเช่นแบบนี้เลยครับ เตียงนอนที่มีไฟ แอล อี ดี ที่หัวเตียงตอนนี้ก็นำมาติดตั้งที่โชว์รูมแล้วนะครับ นี่ฮะ มีไฟ แอล อี ดี ด้านบนนี้ด้วยนะครับ แบบนี้เลย มีสวิตช์ปิดเปิดได้ตรงนี้ครับ นี่ฮะ รุ่นขายดีอันดับหนึ่งก็ยังมีอยู่นะครับ รุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ครับ เตียงเดี่ยวสำหรับขนาด สามจุดห้า ฟุตก็มีโชว์นะครับ พร้อมตู้เสื้อผ้าบานสไลด์แบบนี้เลยครับ ห้า ฟุตนะครับ มีรุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ด้วยนะครับ ด้านบนมีเวฟโฟมาตั้งด้วยนะครับ อันนี้เป็นวัสดุหุ้ม soft นะครับ นี่ฮะ สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ครับ เป็นวัสดุงานผ้ากำมะหยี่ก็มีครับ มีสวิตช์ปิดเปิดไฟได้แบบนี้เลยครับ ทุกลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็เรียนเชิญที่โชว์รูมธัญบุรีคลองสิบเอ็ดนะครับ สามารถเข้ามาเลือกดูวัสดุหุ้มจริงงานจริงได้เลยครับ